สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววีรยา รุ่งสว่าง รหัสนักศึกษา B6640552 วันนี้จะมาพูดเรื่องขั้นตอนและปัจจัยสำคัญต่อการออกแบบระบบรวบรวมน้ำเสีย และโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชนค่ะ ขั้นตอนและปัจจัยสำคัญต่อการออกแบบระบบรวบรวมน้ำเสีย และโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชน ปัจจัยด้านการวางแผนและการออกแบบเบื้องต้นนะคะ 1. ขั้นตอนการดำเนินการ 2. รายงานการศึกษาความเหมาะสมของโครงการ 3. การมีส่วนร่วมของประชาชน 4. การสำรวจและเก็บข้อมูล 5. ปีเป้าหมายและแผนการแบ่งการก่อสร้างเป็นช่วงๆ 6. พื้นที่บริการ 7. ที่ตั้งโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชน 8. การคาดการณ์จำนวนประชากรในอนาคต ลักษณะน้ำเสียและอัตราการไหลนะคะ 9. อัตราการใช้น้ำ 10. อัตราไหลรายวันเฉลี่ยหรือ Q average 11. อัตราการเกิดน้ำเสีย 12. อัตราน้ำรั่วซึมและน้ำไหลเข้าท่อ 12 13. การแปรผันของอัตราไหล 14. ลักษณะน้ำเสียชุมชน 15. มาตรฐานน้ำทิ้ง ขั้นตอนการดำเนินการออกแบบระบบ 1. ขั้นตอนการดำเนินการออกแบบระบบรวบรวมน้ำเสียและโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำประกอบด้วย 5 ขั้นตอนหลักได้แก่ 1. จัดทำแผนหลักในการจัดการน้ำเสียชุมชน เป็นการวางกรอบแนวทางระยะยาว ครอบคลุมการใช้ประโยชน์ที่ดินในอนาคต กำหนดพื้นที่บริการ จำนวนที่ตั้งโรงปรับปรุง และประเภทของระบบรวบรวมน้ำเสีย 2. การศึกษาความเหมาะสมของโครงการ มุ่งเน้นความคุ้มค่าและความเป็นไปได้ในการลงทุน ด้านเศรษฐศาสตร์ รวมถึงการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สังคม และด้านวิศวกรรม 3. การออกแบบรายละเอียด รวมถึงการออกแบบรายละเอียดทางวิศวกรรม การเขียนแบบแปลน การกำหนดรายละเอียดของวัสดุอุปกรณ์ และการคำนวณราคา 4. การก่อสร้าง รวมถึงการประกาศประกวดราคา การพิจารณาข้อเสนอ การก่อสร้างติดตั้งระบบ และการทดสอบประสิทธิภาพ 5. การดำเนินการเดินระบบ รวมถึงการเดินระบบ WWTP การบำรุงรักษา การจดบันทึกข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เช่น คุณภาพน้ำ งบประมาณ และประวัติการชำรุดของอุปกรณ์ รายงานความเหมาะสมและการมีส่วนร่วมของประชาชน รายงานการศึกษาความเหมาะสมของโครงการ รายงานนี้มีความสำคัญมาก เนื่องจากส่งผลต่อการดำเนินการในขั้นตอนต่อไปในระยะยาว และเป็นข้อมูลพื้นฐานที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพ และงบประมาณการเดินระบบ ข้อมูลที่ควรมีในรายงาน บทนำ ความเป็นมา จุดประสงค์ ขอบเขต ข้อมูลพื้นฐาน กฎหมาย ภูมิประเทศ อากาศ ระบบสาธารณูปโภค ข้อมูลประชากร อัตราไหล อัตราน้ำเสีย มาตรฐานน้ำทิ้ง EIA การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม งบการเงินและการบริหารโครงการ การมีส่วนร่วมของประชาชน ประชาชนควรมีส่วนร่วมในการศึกษาความเหมาะสมของโครงการ การเลือกที่ตั้งของโครงการ ขณะก่อสร้างและการเดินระบบ การจ่ายค่าธรรมเนียมเจ้าของโครงการควรจัดสรรงบประมาณสำหรับกิจกรรมประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความเข้าใจและความร่วมมือกัน การสำรวจข้อมูลและพื้นที่บริการค่ะ การสำรวจและเก็บข้อมูล เพื่อทำความเข้าใจสภาพพื้นที่และปัญหาอย่างแท้จริง ควรมีรายละเอียดของข้อมูลที่สำรวจได้แก่ สภาพพื้นที่โครงการและแผนพัฒนาชุมชน กฎหมายที่เกี่ยวข้องและข้อมูลด้านการเงิน ข้อมูลประชากร ปริมาณการใช้น้ำ ข้อมูลฝน ลักษณะน้ำเสีย ข้อมูลที่ตั้งของโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำ พื้นที่บริการ พื้นที่บริการหมายถึง พื้นที่ของชุมชนที่น้ำเสียจะถูกรวบรวมและลำเลียงไปบำบัด พื้นที่เป้าหมายหมายถึง ขนาดของพื้นที่บริการที่กำหนดไว้ในปีเป้าหมาย ปัจจัยสำคัญในการกำหนดพื้นที่เป้าหมาย แผนการพัฒนาชุมชน แผนผังเมือง แผนการใช้ประโยชน์ที่ดิน และการจัดสรรงบประมาณค่ะ ปีเป้าหมายและการแบ่งการก่อสร้างนะคะ ปีเป้าหมายและแผนการแบ่งการก่อสร้างเป็นช่วงๆ ปีเป้าหมายระยะเวลาในอนาคตที่ระบบยังคงรองรับอัตราไหลและปริมาณสารมลพิษได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เท่ากับอายุการใช้งานของวัสดุ การออกแบบให้รองรับถึงปีเป้าหมายในครั้งเดียวอาจต้องใช้งบประมาณสูง และทำให้ระบบทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพในช่วงแรก ค่าแนะนำ ปีเป้าหมายของโครงการเท่ากับ 20 ปี ปีเป้าหมายของระบบรวบรวมน้ำเสียควรจะมากกว่าโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำ เช่น ท่อระบายหลักควรเป็น 40-50 ปี การแบ่งการก่อสร้าง ประเทศไทยแนะนำให้แบ่งการก่อสร้างเป็นช่วงๆ โดยช่วงละประมาณ 5-10 ปี ที่ตั้งโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชน หลักเกณฑ์การพิจารณานะคะ ควรตั้งอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดน้ำเสียและแหล่งรับน้ำทิ้ง เพื่อลดระยะท่อและสถานีสูบ ควรมีระดับพื้นต่ำกว่าพื้นที่ชุมชน เพื่อใช้แรงโน้มถ่วงในการรวบรวมน้ำ จุดระบายน้ำทิ้งควรอยู่ท้ายน้ำของชุมชน และไม่ควรอยู่ก่อนจุดสูบน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปา ควรอยู่ในพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมและมีถนนเข้าถึงได้สะดวก พื้นที่ต้องมากพอสำหรับการขยายระบบถึงปีเป้าหมาย ระบบบ่อปรับเสถียรต้องการพื้นที่ประมาณ 3.0 m กำลังสองต่อคน สำหรับ BOD นะคะต้องมากกว่า 150 มิลลิกรัม per ลิตร คำแนะนำในประเทศไทย คือควรมีพื้นที่ว่างมากกว่า 25% ของพื้นที่ทั้งหมด และมีเขตกันชนระหว่างหน่วยบำบัดกับรั้วมากกว่า 15 เมตร ควรเลือกกระบวนการปรับปรุงที่หลีกเลี่ยงการหมักและกลิ่นค่ะ การคาดการณ์จำนวนประชากร การคาดการณ์จำนวนประชากรในอนาคต การคาดการณ์มีความจำเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากอัตราไหลน้ำเสียมีความสัมพันธ์โดยตรงกับจำนวนประชากรและอัตราการใช้น้ำเฉลี่ย แหล่งข้อมูลด้านประชากร สำนักงานกลางทะเบียนราษฎร กรมการปกครอง สำนักงานสถิติแห่งชาติ จัดทำสำมะโนประชากรทุก 10 ปี วิธีการคาดการณ์จำนวนประชากรตามหลักสถิติ วิธีโตแบบเลขคณิต เหมาะสำหรับการคาดการณ์สั้นๆ 1-5 ปี โดยสมมุติให้อัตราการเปลี่ยนแปลงจำนวนประชากรคงที่ วิธีโตแบบเรขาคณิต เหมาะสำหรับชุมชนที่มีประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เช่น แหล่งท่องเที่ยวเปิดใหม่ และใช้คาดการณ์ในระยะสั้นๆ 1-5 ปี วิธีโตแบบชะลอตัว เหมาะสำหรับชุมชนที่พัฒนามากแล้วหรือใกล้ถึงจุดอิ่มตัว วิธีโตแบบเส้นโค้งรูป S เหมาะสำหรับการคาดการณ์ในระยะยาวจนถึงระดับที่เมืองหยุดโตหรือถึงจุดอิ่มตัว วิธีเปรียบเทียบ เปรียบเทียบกับเมืองอื่นที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน วิธีเทียบสัดส่วน สมมุติว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงประชากรในพื้นที่ย่อยใกล้เคียงกับพื้นที่ระดับสูงกว่า เช่น ระดับจังหวัด ลักษณะน้ำเสียและมาตรฐานน้ำทิ้ง วิธีการกำหนดลักษณะน้ำเสีย 1. การสุ่มเก็บตัวอย่าง เก็บแบบผสมรวม เพื่อให้ได้ตัวแทนน้ำเสียชุมชนที่แท้จริง ควรตรวจสอบ TKN และคลอไรด์เพื่อดูว่าถูกเจือจางด้วยน้ำใต้ดินหรือไม่ 2. การอ้างอิงจากข้อมูลทุติยภูมิ รวบรวมจากเอกสารทางวิชาการหรือผลการตรวจวิเคราะห์ในอดีต ลักษณะน้ำเสียชุมชนของไทย มักมีความเข้มข้นต่ำเมื่อเทียบกับต่างประเทศ เช่น BOD เฉลี่ย 73 มิลลิกรัม per ลิตร จากท่อระบายเดิม มาตรฐานน้ำทิ้ง อ้างอิงจากประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องกำหนดมาตรฐานควบคุมการระบายน้ำทิ้งจากระบบบำบัดน้ำเสียรวมของชุมชน ตัวอย่างค่ามาตรฐานควบคุมการระบายน้ำทิ้ง pH 5.5 ถึง 9.0 BOD น้อยกว่าหรือเท่ากับ 20 มิลลิกรัม per ลิตร SS หรือ Suspended Solid น้อยกว่าหรือเท่ากับ 30 มิลลิกรัม per ลิตร สำหรับ Stabilization Pond หรือน้อยกว่าหรือเท่ากับ 50 มิลลิกรัม per ลิตร สำหรับ Oxidation Pond Total Nitrogen น้อยกว่าหรือเท่ากับ 20 มิลลิกรัมไนโตรเจนต่อลิตร Total Phosphorus น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 มิลลิกรัมฟอสฟอรัสต่อลิตร